สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆทั้งหลายจ้าคลิปนี้สาวสมศรีสิมาเว้าเรื่องการปลูกองุ่นแบบไม่ได้ใช้โรงเรือนจ้า นี่จ้าพี่น้องสาวสมศรีปลูกไว้ทดลองปลูกด้วยจ้านี่ นี่เป็นพันธุ์องุ่น อิหยังกับบ่ฮู้เนาะจ้าเพราะว่าเพื่อนที่จังหวัดระยองเพิ่นให้มาช่วงนั้นสาวสมศรีได้มีโอกาสได้ไป อยู่กับลูกอยู่จังหวัดระยอง ถึงกับเพื่อนเพิ่นก็เลยบอกว่าสาวสมศรีเอาต้นองุ่นไปปลูกบ่สาวสมศรีก็เลยบอกว่า เออ อยากลองปลูกอยู่จ้ะเพราะว่าทางภาคใต้บ่ฮู้ว่าองุ่นนี่สิปลูกได้จริงบ่บัดนี้เพิ่นก็เลย ทดลองให้มาหนึ่งต้นจ้ะพี่น้องสาวสมศรีก็เลยได้ลองเอามา ปลูก ทิ้งทิ้งไว้เด้อจ้ะนี่ ปลูกไว้นี่เข้าปีที่สองแล้วจ้ะนี่ จะเป็นแบบนี้จ้ะสาวสมศรีได้เฮ็ดข้างกับ ไม้ไผ่เบิ่งแหน่นี่บ่เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจที่ว่าสิได้ปลูกเด้อจ้ะก็เลยเอา ไม้ไผ่นี่มาเฮ็ดข้าง ลำต้นไม้ไผ่ตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดข้าง เบิ่งจ้านี่ปีที่สองแล้วจ้ะรู้สึกว่าปีนี้การออกลูกของเพิ่นนี่สิออกดีมากเลยจ้ะไอ้นี่คือ หน่วยองุ่นจ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าองุ่นป่าเด้อจ้ะนี่ ไอ้ที่กำลังเป็นช่อใหม่ก็มีเด้อ ออกดกอิหยังแบบนี้จ้ะ มาเบิ่งจ้ะพี่น้อง การปลูกองุ่นโดยที่ว่าบ่ได้ตั้งใจจ้ะ สาวสมศรีได้ทดลองเบิ่งแล้วจ้ะนี่ทางภาคใต้ที่สาวสมศรีอยู่จ้ะ เขาบอกว่า องุ่นทางภาคใต้มันปลูกได้อยู่บ่ เห็นเขาปลูกมาหลายคนแล้วบ่เห็นเป็นผลสำเร็จจักเทื่อนี่ได้เอามาลองปลูกแล้วพี่น้องชาวภาคใต้จ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะนี่ผู้ใดที่มารับชมคลิปสาวสมศรีพาเลาะมื้อนี้สาวสมศรีพาเลาะต้นองุ่นของสาวสมศรีจ้ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนี่คือด้านนอกจ้ะพี่น้องนี่ ปลูกด้วยการใส่ข่างไม้ไผ่ ลักษณะของ ข่างองุ่นก็สิเป็นประมาณนี้เลยจ้ะเพราะว่าบ่ได้ จัดแต่ง กิ่งอีหยังมากมายเลยจ้ะคือปล่อยแบบธรรมชาติเลยจ้ะ ที่เหลือนกเหลือนั่นก็ได้กินจ้ะพี่น้องนี่ เวลาเพิ่นสุกพี่น้องหูบ่จ้ะนี่นี่ยังบ่ทันได้ถึงเวลาสุกดอก ปีที่แล้วนี่ บ่ได้เหลือนกด้วยจ้ะนกหลายหลายนกกระหลอดนั่นจ้ะนกปลาหลอด ทางภาคใต้เขาเอิ้นนกปลาหลอดจ้ะนี่ช่อดอกของเพิ่นเบิ่งแน่จ้ะ กำลังติดช่อใหม่จ้า อันนี้คือ ช่อดอกนี่กำลังสิบานเมื่อคืนฝนตก บานแล้วบานแล้ว อันนี้บานแล้วจ้ะ อันนี้คือลูกเล็กลูกน้อยเพิ่น เห็นบ่จ้ะ อันนี้กำลัง สิเข้าสีสาวสมศรีบ่มีความรู้ด้านการปลูกองุ่น ก็เลยบ่รู้ว่าเขาใส่ปุ๋ยสูตรหยังแหน่อย่าฟ้าวถามสาวสมศรีเด้อจ้ะว่าใส่ปุ๋ยปุ๋ยสูตรอิหยังจ้ะ เพราะว่าเป็นต้นแรกเลยจ้ะที่ได้เอามาทดลอง นี่จ้ะพี่น้อง ลักษณะลูกของเพิ่นก็สิบ่ได้งามคือจั่งที่ว่าพี่น้องเฮาปลูกไว้ในโดมเด้อจ้ะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเด้อจ้ะนี่แค่แค่ปลูกไว้ กิน ไว้ชมที่แรกไว้ว่าเอาไว้ชมเบิ่งหน้าบ้าน ผู้ใดไปไผมาก็สิได้เห็น เขามาเขามาชมกันหลายคนเลยจ้ะเขาบอกว่า อ๋อองุ่นภาคใต้นี่ปลูกได้จริงเนาะเขาว่าจั่งซี้ นี่จ้ะ เป็นลูกเล็กๆกลมๆ นี่จ้ะการติดช่อของเพิ่นก็ รู้สึกว่า หน่วยบ่ใหญ่ปานใดจ้ะลูกบ่ใหญ่ปานใด หน่วยน้อยๆมีเม็ดจ้ะ สาวสมศรีได้ชิมแล้วเวลาสุกจะเป็นลูกสีดำแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้สุก จะเป็นลูกสีดำ หวานอมเปรี้ยวนิดๆจ้า หวานมีเมล็ดหนึ่งเมล็ดจ้ะ สายพันธุ์อะไรสาวสมศรีบ่รู้จ้ะเพราะว่าเพื่อนเพิ่นให้มาอีกที่หนึ่งแล้วจ้ะสาวสมศรีลืมแล้วนี่เขาปีที่ สองแล้วจ้ะ เบิ่งลูกเบิ่งหน่วยเพิ่นเนี่ยจ้ะอ้นโตนเลย บ่รู้ว่าการพรุนกิ่ง การพรุนลูกเพิ่นเป็นแนวใดเนาะจ้ะเพราะว่า <laughs> ก็เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดเล่นๆเนาะจ้ะปลูกมั่วๆนี่ พี่น้องก็เบิ่งเอาแหน่ติล่ะนี่เสาไม้ไผ่ค้ำไว้ ละโนงละเนงไปเบิดเลยนี่จ้ะเสาไม้ไผ่ พี่น้อง นี่ ใส่ไม้ไผ่ ความมาตรฐานก็บ่ทันได้ปานใด ปลูกไว้ เป็นซุ้มหน้าบ้านนั่ง หัวเช้าๆจ้ะกินกาแฟเด้อจ้ะ นี่จ้ะพวงองุ่นเด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่ หน่วยกำลังแว่วๆเลยนี่ ปีนี้จักสิว่าสิกั้นนกแบบใดว่าสิซื้อถุงยางมาผูกไว้ กั้นนกพอได้เหลือกินเนี่ยจ้ะปีที่แล้วนี่แทบสิบ่ทันนกเลยพอไปทำงานกลับขึ้นมาโอ้ยนกกินองุ่น เบ้าเลยจ้ะ นี่จ้ะว่าสิเอามา เอาถุงยางมาผูกไว้แบบนี้เด้อจ้ะนี่ นี่ก็เป็นช่อแรกที่เฮาผูกไว้ปานนั้นก็ยัง อันนี้ว่ากั้นนกเด้อจ้ะแต่ว่าคนมาเห็นพี่น้องว่าพวมเข้าสี น้อยๆนี่คนมาเห็นผู้ใดมาเห็นก็ขอเด็ดขอชิมเด้อจ้ะโอ้ยเสียงว่าผ่านผ่านผ่านใส่ได้ใส่ได้องุ่นพันธุ์นี่ มันจะมีความหวาน ความหวานแล้วก็มีเมล็ดแล้วก็ อมเปรี้ยวนิดนึงจ้ะนี่นี่นี่ช่อดอกของเขาก็กำลังสิมาจ้ะ ออกดอกบ่ได้หยุดเลยนี่ พี่น้องเอ้ยนี่ ลูกก็บ่ได้สวยงามปานใดดอกจ้ะเพราะว่าบ่ได้ ฉีดยาจ้ะ คือปลูกแบบธรรมชาติเลยจ้ะเบิ่งลำต้นเลยจ้ะ ใหญ่ใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องนี่ลำต้นใหญ่ๆ พี่น้องว่าคันคนเฮาคันตั้งใจปลูกนั่นก็คือสิบ่เป็นแบบนี้ดอกนี่จ้ะได้มาจั่งใดก็ตั้งไว้จั่งซั้น อันนี้คือกระถางแรกของเพิ่นนี่จ้ะ ตั้งไว้อุ้ย ปลูกง่ายจ้ะพี่น้องทดลองเอามาปลูกเบิ่งเด้อนี่นี่นี่กระถางเห็นบ่นี่ เพิ่นหล่นกระถางเลยกระถางนี่กระถางแปดนิ้วจ้ะเอามาเอามาครั้งแรกที่เพื่อนให้เบิ่งแน่ลำต้น ใหญ่ส่ำแขนแล้วนี่ เอาองุ่นนี่เพิ่นบอกว่าอายุยืนจ้ะพี่น้องเบิ่งลำต้นกิ่งก้านสาขาเพิ่นเนี่ยจ้ะพร้อมพุ่มบักใหญ่เด้อเพราะว่าสาวสมศรีเอามาปลูกเพื่อปกคลุม ต้นไม้ที่สาวสมศรีปลูกไว้จ้ะนี่ บัดนี้ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เลย กลายเป็นพุ่มใหญ่ฟอร์มใหญ่ นี่จ้ะพี่น้องใส่ไม้ไผ่เฮ็ดข้างเพิ่น ป้านข้างบักบัวบักแตงเอาโลดนี่ เห็นบ่จ้ะช่อใดงามก็งามงามนี่จ้ะช่อนี่ หน่วยสมบูรณ์มากเลยจ้ะ หน่วยใสกิ๊กเลยอันบ่กินบ่ได้ขาดระยะเด้อจ้ะนี่ ช่อใหม่ของเพิ่น ดอกใหม่จ้ะพี่น้อง ดูจ้ะกำลังเป็นดอก ปล่อยแบบธรรมชาติเด้นี่พี่น้องนี่ฝนทางภาคใต้ตกดีดีจ้ะเมื่อคืนก็ตกอีกแล้ว เห็นบ่จ้ะ องุ่นองุ่นแท้ๆเด้อ ปลูกได้ปลูกได้พี่น้องเอ้ย นี่นี่ก็อีกพวงหนึ่ง เบิ่งแหน่ความอ่อนสอน ความดกของเพิ่นแต่ว่า ความเป็นช่อของเพิ่นก็บ่บ่เป็นช่อเพราะว่าเราบ่ได้จัดช่อจ้ะเราบ่ได้พรุนกิ่งพรุนลูกคือเพิ่นว่าเราปล่อยแบบธรรมชาติ แล้วแต่เพิ่นสิออกเนาะจ้ะเนาะกิ่งก้านก็บ่ได้ตบได้แต่งหยัง คือว่าปล่อยเลยนี่เอาที่เหลือ เอาที่เหลือแต่มันก็เกินเป้าจ้ะปีนี้ เกินเป้าหมายอีหลีเบิ่งแต่พี่น้อง การจัดการกิ่งก็บ่ได้มีเด้อ ธรรมชาติอีหลีจ้ะปลูกไว้เลยเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ละต้นสองต้นก็พอได้กินอยู่จ้ะ อืม มันปลูกได้อีหลีเด้อจ้ะทางภาคใต้นี่ สาวสมศรีอยู่ภาคใต้จ้ะ เห็นบ่จ้ะลูก องุ่นนี่ ลูกเล็กลูกน้อยอาจจะเป็นช่อก็เป็นช่อจ้ะ นี่ นี่หน่วยหน่อยๆนี่ก็เป็น ธรรมชาติจ้ะพี่น้องบ่ได้ใส่โดมจ้า คิดอยู่จ้าว่า ตอนนี้สาวสมศรีคิดว่าสิลอง อยากทดอยากลองก็เลยได้สั่งต้นพันธุ์องุ่นมาไว้แล้วสามต้นที่ทดลองปลูกจ้ะพี่น้อง เป็นสาวสมศรีได้สั่งใน YouTube ด้วยจ้ะนี่นี่นี่จ้ะเห็นบ่ความดกของเพิ่นนี่ขนาด ปลูกเล่นเล่นหัวหัวกันยังดกขนาดนี้ด้วยจ้ะนี่นี่ดกมากเลยจ้ะนี่จ้ะดกจ้ะแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือข้างไม้ไผ่ความมาตรฐานของเพิ่นก็บ่มีดอกแต่ว่าสิพยายามเอาไอ้นั่นมาค้ำใหม่อีกตัดไม้ไผ่มาค้ำต่อมาเสริมอีกจ้ะช่อน้อยช่อใหญ่สลับกันไปด้วยจ้ะอืมนี่แค่ต้นเดียวเด้อจ้ะนี่ผ้าใหญ่พุ่มใหญ่พุ่นนะเห็นสัตว์บ่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวสมศรีสิพาไปเบิงต้นพันธุ์ที่สาวสมศรีสั่งมาเด้อจ้าคิดว่าจะต้องปลูกได้เด้อขนาดองุ่นที่สาวสมศรีเพื่อนให้มานี่บ่รู้ว่าพันธุ์อะไรก็ยังขึ้นถึงขนาดนี้ก็ยังเป็นลูกดกจ้ะก็เลยอยากลองขยับขยับขยายลองอยากทดลองปลูก แต่ก็ปลูกแบบบ้านๆนี่แหละจ้ะพอได้กินเลยจ้ะก็คิดว่าคันปลูกอีกพันธุ์หนึ่งก็สิปลูกแบบเก่านี่แหละจ้ะยังบ่ทันได้มีต้นทุนในการทำโดมจ้ะทำโรงเรือนจ้ะนี่จ้ะกำลังเป็นช่อนี่คือด้านนอกจ้ะไอ้ที่กิ่งเพิ่นขึ้นมานั่นมีแต่ช่อดอกเด้อจ้ะนี่จ้ะช่อดอก เห็นบ่องุ่นต้นนี้ออกออกบ่ได้หยุดเด้อจ้ะออกตลอดปีเลยองุ่นต้นนี้ออกตลอดปีเลยจ้ะมาปลูกไว้หัวไร่ปลายนาเด้อจ้านี่จ้ะเห็นบ่จ้ะใส่ข้างไม้ไผ่นี่เพิ่นเลื่อยออกมาแล้วนี่ก็คือ ที่แรกก็คิดว่าปลูกเพื่อที่จะเป็นหล่มเป็นเงาให้ต้นไม้เด้อจ้ะเพราะสาวสมศรีมักปลูกต้นไม้จ้านี่จ้ะกิ่งพันธุ์ที่สาวสมศรีได้สั่งมานี่จ้ะพ่อบ้านเพิ่นได้เอามาเลี้ยงไว้ในนี่ในกระถางจ้ะอันนี้พันธุ์นิ้วมือแม่มดจ้ะอยากทดลองปลูกเบิ่งนิ้วมือแม่มดว่าทางภาคใต้เพิ่นสิปลูกได้บ่นี่ นิ้วมือแม่มด ใส่นิ้วมือแม่มดมาสองต้น อันนี้ซุปเปอร์สวีท นี่จ้ะ ซุปเปอร์สวีท ฝนตกใส่เมื่อคืน เพิ่นได้น้ำฝนเบิ่งแหน่เพิ่นชูช่อดอกก้านมานี่ สาวสมศรีจะลองปลูกเบิ่งเด้อจ้า ทางภาคใต้เนี่ยเขาว่าปลูกได้ สิลอง เห็นบ่จ้าหมู่เฮา บ้านเฮาก็กินองุ่นกับสาวสมศรีก็ครั้งแรกนี่แหละจ้าพื้นที่ว่าได้มาเห็น ได้มาสัมผัสกับต้นองุ่น ที่แรกก็ว่าแต่ต้นหมากอีโกยเนาะสาวสมศรีเป็นคนอีสาน เป็นคนอีสาน อีสานบ้านเฮาก็ใบองุ่นแบบนี้ก็แม่นหมากอีโกยบ่ตอนเพื่อนให้มาครั้งแรก บ่แม่นหมากอีโกยหมากองุ่น เจ้าลองไปปลูกเบิ่งเด้อสาวสมศรีเพิ่นว่าจั่งซี้โอ้คันเจ้าให้ข่อยข่อยก็เอาก็เลยว่าจั่งซี้แล้วก็ให้อีหลีเอาลองมาปลูกเบิ่งนี่จ้ะ แต่ว่าต้นนี้คือต้นพันธุ์ที่สั่งมาจ้า ที่มาทดลองปลูก บ่ทันได้เฮ็ดอยู่แต่ว่าสิปลูกนอกโรงเรือน สิทดลองปลูกนอกโรงเรือนเด้อจ้า เพราะว่าต้นทุนในการทำโรงเรือนหลายบาทเนาะจ้ะเฮาก็ปลูกไป ปลูกเพื่อทดลองเบิ่งว่าเออคันเขาสามารถออกลูกคันเฮาขยาย พันธุ์ได้ก็ลองสิลองทดลองสั่งพันธุ์องุ่น มาปลูกเพิ่มเด้อจ้ะ เพื่อสิได้เชิญชวนพี่น้องทางภาคใต้ให้เขามาเบิ่ง มาชิมรสชาติ เว้าง่ายๆก็คือว่าคันเฮามีกำลังพอสิสร้างโรงเรือนได้เฮาก็สิสร้างแต่ว่าตอนนี้สิปลูก ความคิดของสาวสมศรีขั้นแรกของการปลูกองุ่นคือว่า ปลูกเพื่ออยากรู้ว่า ต้นองุ่นเพิ่นเป็นแบบใดแล้วก็ลูกองุ่นเพิ่นสิออกมาได้จั่งใดเอ้า ในเมื่อ ความคิดของสาวสมศรีคิดว่าองุ่นนี่เขาปลูกแต่ทางเมืองนอกเนาะเขาสิส่งมา คือว่านั่นล่ะ ความคิดของคนบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะว่าเออ องุ่นนี่ลูกมันสิเป็นจั่งใดเนาะต้นมันเป็นจั่งใดเนาะลองปลูกเบิ่งก่อนนะลองปลูกเล่นๆเบิ่งพอดีได้โอกาสเพื่อนให้มาต้นหนึ่งก็เลยทดลองเอามาปลูกบัดนี้พอเห็นผลขององุ่นแล้วสาวสมศรีก็เลย เปิดเบิ่งใน YouTube เอาเห็นเพิ่นขายต้นพันธุ์สาวสมศรีก็เลยอยากลองสั่งมาเบิ่งแต่ว่าได้มาสอง สายพันธุ์เด้อจ้ะซุปเปอร์สวีทเพิ่นบอกว่าหวาน นิ้วมือแม่มดกะไหลมาเล็ดจ้าสาวสมศรีเมื่อวานไปเดินตลาดนัดซื้อมาแล้วเอามาชิมเบิ่งแล้วนิ้วมือแม่มดนี่หวานกรอบเด้อจ้า หวานกรอบ แต่ว่าราคาเพิ่นก็แพงแพงเด้อจ้ะ แพงกว่าองุ่นอันนั้นแหละว่า มื้อวานถามราคาโลเท่าไหร่เพิ่นบอกว่าช่วงนี้สองร้อยห้าสิบ เบิ่งแหน่ซื้อมา ความอยากลองเนาะเพราะว่าสั่งต้นพันธุ์เพิ่นมาแล้วก็อยากเห็นเนื้อเพิ่นก็เลยเอามา กินเบิ่งโอ้เด็กๆถูกใจมากเลยลูกๆหลานๆมัก นิ้วมือแม่มดเหมือนนิ้วมือคนนี่จ้ะเป็นลูกสีดำเด้อจ้ะ หวานกรอบจ้ะแต่ซูเปอร์สวีทนี่ยังบ่ทันได้เคยชิม นี่จ้ะ การปลูกดับได้เป็นผลสำเร็จ จังค่อยเฮาจังสิขยับขยายเนาะจ้ะเนาะเพิ่มสายพันธุ์ขึ้นมาอีกอะคือขั้นตอนแรกณตอนนี้คือปลูกให้มีลูกเบิ่งก่อน ขั้นตอนต่อไปเฮาจังค่อย คิดหาวิธีกันว่าองุ่นที่เฮาสั่งมากับองุ่นพันธุ์ที่เฮาปลูกอยู่นี่ มันสิปลูกง่ายและปลูกได้คือกันบ่ นี่แหละจ้ะสาวสมศรีอยากมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าองุ่นทางภาคใต้ปลูกได้ อีหลีเด้อจ้ะแต่ว่าสายพันธุ์ที่เฮาเอามานี่เฮาก็บ่ทันได้รับรอง ว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าสาวสมศรีก็คิดว่าก็สิปลูกง่ายคือกันแหละกับสายพันธุ์ที่สาวสมศรีปลูกอยู่แล้วดั้งเดิมอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ปลูกง่ายจ้ะแค่ตั้งไว้ ทิ่มๆขว้างๆก็การใส่ปุ๋ยก็บ่เห็นได้ใส่ปุ๋ยอิหยังมากมาย เพราะว่า เฮาก็เฮ็ด เบิ่งเนาะจ้ะว่า คือปุ๋ยที่สาวสมศรีใส่นี่ก็เป็น ปุ๋ยเร่งต้น ใส่สูตรสิบห้าก็บ่ทันได้เพิ่มปริมาณปุ๋ยอิหยังแต่ว่า เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งว่ามันสิหวานแต่ว่ารสชาติขององุ่นความหวานของเพิ่นมีเฉพาะตัวอยู่แล้วจ้ะ แต่อยากให้หวานมากหวานน้อยจั่งใดก็พี่น้องลองไปศึกษาเบิ่งใน YouTube เอาเด้อสาวสมศรีก็มือใหม่หัดปลูกองุ่นคือกันจ้ะ พี่น้อง คันมีอันใดดีๆก็บอกสาวสมศรีแหน่เด้อจ้ะเฮ็ดจั่งใดจั่งสิหวาน คลิปนี้ สาวสมศรีก็มีความรู้ส่ำนี้แหละจ้ะเกี่ยวกับองุ่น ขอขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมคลิปสาวสมศรีพาเลาะคนนี้คนนี้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวสมศรีเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยจ้ะ เดี๋ยวสาวสมศรีมี เวลาปลูกสาวสมศรีสิอัปเดตองุ่นสามต้นนี้ให้เบิ่งด้วยจ้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมคลิปของสาวสมศรีจนจบด้วยจ้ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงด้วยจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อจ้า